สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันชีวิต หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ ไซโจเดนกิมุ่งมั่นพัฒนาความเย็นเพื่อสุขภาพและพลังงาน
เก็บตกเศรษฐกิจค่ะช่วงนี้มีข่าวดีสำหรับประเทศไทย
ครับ
ประเทศไทยถูกถอดออกจากบัญชีดำว่าเป็นประเทศต้องสงสัยฟอกเงินอะไรให้กับกลุ่มก่อการร้าย
อืม
ตอนนั้นที่ถูกติดบัญชีดำขึ้นมาเราเดือดร้อนอยู่พักหนึ่งตอนนี้ถูกถอดออกแล้วนะคะ
อ๋อแล้วครับ
แล้วก็จะมีผลดียังไงกับประเทศไทยติดตามจากคุณเทพกิจนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ
มีผลดียังไงกับไทยคะ
ครับก็จะเป็นในเรื่องของนักลงทุนแหละฮะที่อาจจะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นนะครับในการลงทุนในประเทศไทย หลังจากที่ประชุม เอฟ เอ ที เอฟ นะครับที่ประชุมกันที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับมีมติให้ถอดประเทศไทยออกจากบัญชีดำนะครับที่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายและก็การฟอกเงินนะครับ วันนี้ครับเลขาธิการปปงนะครับพันตำรวจเอกดรสีหนาถประยูรรัตน์นะครับบอกกับนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับบอกว่า ในการประชุม เอฟ เอ ที เอฟ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเร็วๆนี้เองวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์มีมติให้ถอดชื่อประเทศไทยออกจาก เอฟ เอ ที เอฟ Public Statement นะครับ โดยคณะผู้เชี่ยวชาญจาก เอฟ เอ ที เอฟ นะครับจะเดินทางมาถึงประเทศไทยในเดือนพฤษภาคมนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับและก็จะมาตรวจสอบแล้วฮะถ้าหากว่าประเทศไทยสามารถดำเนินการได้ตามที่ระบุไว้ข้างต้นนะครับว่าไม่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินและก็การหนุนการก่อการร้ายก็จะนำความเห็นเสนอต่อที่ประชุม เอฟ เอ ที เอฟ ในเดือนมิถุนายนอีกนะมิถุนายนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อถอดชื่อประเทศไทยออกจากบัญชีรายชื่อนะครับ เอฟ เอ ที เอฟ Public Statement อย่างสมบูรณ์ต่อไป เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ เอฟ เอ ที เอฟ ได้ประกาศให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในห้าประเทศใหม่ที่ไม่ได้ปฏิบัติตามคำแนะนำเรื่องของการปราบปรามการฟอกเงินและการให้ทุนสนับสนุนการก่อการร้ายนะครับ เช่นเดียวกับปากีสถานแทนซาเนียอินโดนีเซียและกานานะครับนอกจากนี้ก็ยังมีอีก สิบเจ็ด ประเทศที่อยู่ในบัญชีแบ็คลิสต์นะครับก็มีทั้งโบลิเวีย คิวบา เอธิโอเปีย อิหร่าน เคนยา พม่า ไนจีเรีย เกาหลีเหนือ ซาโตเมแอนด์ ปรินซิเปนะครับศรีลังกา ซีเรีย และตุรกี ขณะเดียวกันก็ยังมีอีก ยี่สิบสอง ประเทศที่มีชื่อติดอยู่ใน grey list นะครับหรือว่าบัญชีสีเทาดำนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีของประเทศไทยนะครับก็จะทำให้ นักลงทุนที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยมีความเชื่อมั่นมากขึ้นแล้วว่าเงินที่เขานำมาลงทุนแล้วนะครับจะไม่ใช่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินหรือว่าการที่จะนำไปหนุนการก่อการร้ายนะครับเอามาดูเรื่องของพลังงานกันบ้างนะครับวันนี้ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับได้มีการสั่งการให้ เจ็ดหมื่น โรงงานทั่วประเทศนะครับลดการใช้ไฟลง สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะรับมือกับวิกฤตที่อาจจะเกิดขึ้นวันที่ ห้าถึงสิบสี่ เมษายนนี้ครับ ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมวิทูล สิมาโชคดีนะครับบอกว่าได้สั่งการให้กรมโรงงานอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมจังหวัดทั่วประเทศและการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกำชับให้โรงงานทั่วประเทศนะครับทั้งที่ตั้งในเขตอุตสาหกรรมสวนอุตสาหกรรมและในนิคมอุตสาหกรรมรวมไปถึงพื้นที่ทั่วไปรวมทั้งหมด เจ็ดหมื่น แห่งก็คิดเป็นปริมาณการใช้ไฟฟ้าของภาคอุตสาหกรรมรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน เมกะวัตต์ ลดการใช้ไฟฟ้าลงให้ได้อย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ตามนโยบายรัฐบาลนะครับเพื่อรับมือกับภาวะวิกฤตด้านพลังงานกรณีที่แหล่งก๊าซจากพม่าจะหยุดจ่ายก๊าซให้กับประเทศไทยในช่วงวันที่ ห้าถึงสิบสี่ เมษายนนี้นะครับโดยบอกว่าโรงงานไหนสามารถปฏิบัติตามได้จะมีส่วนในการพิจารณาจัดลำดับประเภทโรงงาน สี่ ประเภทนะครับก็จะมีลำดับทั้งโรงงานที่ดีที่สุดดีทั่วไปและต้องปรับปรุงนะครับประกาศนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของกรมโรงงานซึ่งจะเสนอให้กระทรวงอุตสาหกรรมพิจารณาภายในเดือนมีนาคมนี้นะครับปัจจุบันอย่างที่บอกไปนะครับทั่วประเทศมีโรงงานอุตสาหกรรมรวมประมาณ เจ็ดหมื่น โรงงานมีกำลังการใช้ไฟฟ้าเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน เมกะวัตต์ต่อวันหากแยกโรงงานในส่วนที่การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกำกับดูแลออกไปประมาณ สี่พัน โรงงานนะครับจะเหลือโรงงานภายใต้กำกับดูแลอีกประมาณ หกหมื่น โรงนะครับก็คิดเป็นการใช้ไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ แปดพันสามร้อย เมกะวัตต์ถ้าหากว่ามีการลดการใช้ไฟฟ้าได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะช่วยให้การสำรองไฟฟ้าในช่วง Hot Standby เพิ่มขึ้นอีกเกือบ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน เมกะวัตต์ครับ ขณะที่วันนี้ครับรัฐมนตรีพลังงานได้สั่งให้ปรับแผนการผลิตไฟฟ้านะครับหรือว่าแผน พี ดี พี สองพันสิบสาม แล้วนะครับโดยการปรับลดการผลิตไฟฟ้าด้วยก๊าซธรรมชาติลงมานะครับแล้วก็เพิ่มสัดส่วนของการผลิตไฟฟ้าด้วยถ่านหินเพิ่มเติมครับ รัฐมนตรีพลังงานพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลนะครับบอกว่าได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทบทวนการจัดทำแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศระยะยาวฉบับใหม่หรือว่าแผน พี ดี พี สองพันสิบสาม เนี่ยนะฮะซึ่งจะเป็นแผนการผลิตไฟฟ้าในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม มีการปรับลดสัดส่วนการใช้ก๊าซธรรมชาตินะครับให้เหลือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปัจจุบันที่ใช้อยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มสัดส่วนโรงงานถ่านหินนะครับเป็นไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปัจจุบันที่อยู่ที่ สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือให้มีการผลิตไฟฟ้าด้วยโรงไฟฟ้าถ่านหินไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น เมกะวัตต์ จากแผนฉบับปัจจุบันนะครับที่กำหนดให้ก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินจำนวน สี่พัน เมกะวัตต์นะครับโดยให้กฟผ.เป็นผู้รับผิดชอบในการก่อสร้าง ขณะเดียวกันก็จะเพิ่มสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานน้ำนะครับเป็นไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปัจจุบันมีสัดส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเพิ่มเป็นไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น เมกะวัตต์ จากการซื้อไฟฟ้าพลังน้ำจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับทั้งพม่าแล้วก็ลาวและก็การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนนะครับให้มีสัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะเดียวกันก็ได้พูดถึงนะครับการซื้อไฟฟ้าเพิ่มเติมจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับบอกว่า นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับจะเดินทางไปเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีการหารือในการซื้อนะครับไฟฟ้าเพิ่มเติมซึ่งคาดว่าจะรับซื้อได้เพียงหกร้อยเมกะวัตต์เพราะว่ามีปัญหาระบบสายส่งรองรับไม่เพียงพอนั่นเองครับ ส่วนประเด็นอื่นในรอบวันมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
แบงก์ชาติประเมินหลังการผ่อนปลนกฎเกณฑ์เคลื่อนย้ายเงินทุน เชื่อภาคเอกชนสามารถลงทุนในต่างประเทศได้อย่างเสรี ทำให้มียอดการลงทุนไปยังต่างประเทศโตถึง สาม เท่า คิดเป็นมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเหรียญสหรัฐ กระทรวงพาณิชย์เผยตัวเลขส่งออกเดือนมกราคมปีนี้ มีมูลค่าถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้น สิบหกจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่การนำเข้าเพิ่มขึ้น สี่สิบจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ไทยขาดดุลการค้า ห้าพันสี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งเป็นการขาดดุลสูงสุดเป็นประวัติการณ์ เครือสหพัฒน์ลุยต่อธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เปิดตัวโครงการเคนชิงตันเพชรเขาใหญ่ มูลค่าโครงการกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท บนเนื้อที่ หกสิบ ไร่ มีทั้งคอนโดมิเนียม เทอเรสเฮาส์ บ้านแฝด และบ้านเดี่ยวรวม หนึ่งร้อยสิบสอง ยูนิต ข้อราคาขายเริ่มต้นที่ แปด ล้านถึง ยี่สิบ ล้านบาท เจาะลูกค้าระดับบน คาดก่อสร้างแล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เอกชนและนักวิชาการห่วงการประมูลคลื่นสาธารณะทั้ง สิบสอง ช่อง จะถูกครอบงำโดยหน่วยงานรัฐ แนะกสทช.ศึกษาให้รอบคอบ ว่าหน่วยงานใดจำเป็นต้องใช้คลื่นสาธารณะอย่างแท้จริง พร้อมกับรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน
ส่วนทุกวันพุธอย่างนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปรับคำแนะนำดีๆจากกรุงเทพประกันชีวิตนะครับวันนี้เป็นเรื่องของการสร้างความพร้อมเพื่อความมั่นคงครับ
สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันชีวิต
ปัจจุบันความพร้อมอย่างเดียวคงไม่พอนะฮะความพร้อมเพื่อความมั่นคงเนี่ยจริงๆแล้วมันมีความหมายว่าไงฮะคุณชนฮะ
ครับความพร้อมนะครับคือการที่ได้วางแผนการเงินส่วนบุคคลอย่างรอบด้านครับคือมีการสร้างหลักประกันควบคู่กับการสร้างฐานะทำให้มีความมั่นใจได้ว่าเป้าหมายในชีวิตตัวเองเนี่ยจะบรรลุได้ภายใต้ความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจแล้วก็ชีวิตของแต่ละคนครับซึ่งตรงนี้นะครับมีความสำคัญคือว่าทำให้เราสามารถจะมีพลังในการใช้ชีวิตนะครับเมื่อเราไม่กังวลกับเรื่องการเงินครับ
มันจะมีขั้นตอนยังไงบ้างครับเพราะว่าคือบางคนเราบอกว่าตัวเองเนี่ยพร้อมแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวเราพร้อมมากแค่ไหนฮะ
ครับอย่างแรกนะครับก็คือจะต้องมีความชัดเจนในเรื่องเป้าหมายชีวิตแต่ละคนนะครับเป้าหมายหลักๆมีกี่เป้าหมายต้องใช้เงินเท่าไหร่ในเวลาไหนในอนาคตนะครับจากนั้นก็มาดูว่าเรามีทรัพย์สินที่ได้ออมไว้เท่าไหร่เรามีรายได้ค่าใช้จ่ายยังไงจากนั้นนะครับก็มีแผนที่ว่าจะสร้างฐานะเราให้ไปถึงเป้าหมายของเราให้ได้ในการสร้างฐานะนั้นสิ่งที่สำคัญคือต้องมีการสร้างหลักประกันด้วยเพื่อให้การวางแผนนั้นเป็นอย่างรอบด้านและเรามีความมั่นใจว่ามันจะบรรลุได้ครับ
อืมจริงๆแล้วการสร้างความพร้อมเพื่อความมั่นคง จะเป็นคนกลุ่มไหนฮะที่จะต้องเริ่มที่จะสร้างความพร้อมอย่างนี้ละ
ครับจริงๆทุกคนนะครับควรจะเริ่มวางแผนการเงินส่วนบุคคลอย่างรอบด้านเพื่อสร้างความพร้อม การที่ว่า ยังไม่พร้อมนะครับก็จะทำให้มีความกระวนกระวายในการใช้ชีวิตจะไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ครับแล้วยิ่งเริ่มเร็วนะครับก็ยิ่งมีเวลาที่ว่าจะสร้างฐานะให้เงินทองงอกเงยได้ครับสามารถจะพร้อมที่จะรับความผันผวนในเรื่องของการลงทุนได้มากขึ้นครับ
ครับความว่าความมั่นคง ความมั่นคงนี่คือถ้าเราไปให้คำนิยามมันอย่างถูกต้องเลยจริงๆแล้วมันควรจะเป็นยังไงบ้างฮะ
ความมั่นคงนะครับในเรื่องของการเงินส่วนบุคคลเนี่ยก็คือว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเป้าหมายเราจะสามารถบรรลุได้ก็คือมีทั้งแผนเรื่องการสร้างฐานะแล้วก็แผนการบริหารความเสี่ยงนะครับเรื่องหลักประกันเช่นความสามารถในการหารายได้สุขภาพหรือในเรื่องของทรัพย์สินนะครับมีการสร้างหลักประกันไว้ให้พร้อมครับ
อืม อย่างนี้ถ้าสมมติว่าคนเริ่มให้ความสนใจละว่าเราต้องสร้างความพร้อมเพื่อความมั่นคงแล้วนะเราจะต้องใช้วิธีการไงฮะจะปรึกษาใครได้ที่จะให้คำแนะนำเรื่องนี้เราฮะ
ครับบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตก็มีที่ปรึกษาทางการเงินนะครับพร้อมให้บริการทั่วประเทศเจ็ดสิบห้าสาขาของเราโดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับแล้วก็บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตก็มีสินค้าทางการเงินอย่างครบถ้วนนะครับที่จะช่วยตอบโจทย์ทั้งเรื่องของการสร้างหลักประกันและการสร้างฐานะ โดยเราได้ร่วมมือกับบริษัทในกลุ่มธนาคารกรุงเทพเช่นบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมบัวหลวงนะครับแล้วก็บริษัทกรุงเทพประกันภัยเพื่อจะนำสินค้าต่างๆมาช่วยวางแผนการเงินให้กับลูกค้าอย่างรอบด้านครับ
ครับคุณชวนครับปัจจุบันมันมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนไหมฮะที่จะมาตอบโจทย์เรื่องของการวางแผนเพื่อความมั่นคงได้ฮะ
ครับอย่างแรกนะครับในการสร้างฐานะนะครับก็จะมีทั้งกองทุนรวมนะครับในแต่ละแบบไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมตราสารทุนหรือตราสารหนี้ทั้งที่ ได้สิทธิลดหย่อนภาษีส่วนบุคคลแล้วก็ทั้งที่ มีสภาพคล่องแล้วก็สามารถจะใช้ใน และมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับรวมถึงจะมีประกันชีวิตประเภทสะสมทรัพย์และประเภทบำนาญด้วยครับที่จะสามารถใช้ช่วยในการสร้างฐานะนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการสร้างหลักประกันนะครับก็จะมีประกันชีวิตและประกันสุขภาพนะครับที่จะช่วยปกป้องคุณค่าชีวิตคือความสามารถในการหารายได้นะครับรวมถึงในเรื่องของประกันวินาศภัยที่ช่วยดูแลเรื่องทรัพย์สินต่างๆนะครับหมวดที่กล่าวมานี้ก็คือจะเป็นหมวดที่จะช่วยสร้างหลักประกันครับเมื่อมีการผสมผสานสำหรับสองหมวดนี้ด้วยกันนะครับแล้วก็คำนึงถึงความไม่แน่นอนเช่นการอาจจะต้องใช้เงินระหว่างทางเนี่ยนะครับก็จะสามารถวางแผนการเงินให้มีความยืดหยุ่นแล้วก็รอบด้านพร้อมที่จะรับกับความไม่แน่นอนของชีวิตได้ครับ
คุณชวนพอแนะนำได้ไหมฮะอย่างตัวผมเองสมมติว่าจะ
ครับ
เริ่มสร้างความพร้อมเพื่อความมั่นคงในอนาคตแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะเริ่มต้นจากตรงไหนฮะเราจะไปออมยังไงจะไปลงทุนอะไรยังไงบ้างฮะ
ครับตรงนี้ก็แล้วแต่ว่า มีระยะเวลาเหลือเท่าไหร่ในแต่ละเป้าหมายนะครับยิ่งมีระยะเวลามากขึ้นเนี่ยก็สามารถจะรับความเสี่ยงสามารถจะลงทุนที่ มีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนสูงขึ้นได้ครับในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิด ยังออมไม่พอนะครับหรือว่ายังไม่ได้มีการบริหารเรื่องภาษีเนี่ยก็ต้องมาดูจุดนั้นด้วยเพื่อจะได้มีเงินเหลือที่จะลงทุนได้มากขึ้นครับ
ปิดท้ายที่ข่าวดีนะครับราคาน้ำมันลดลงเที่ยงคืนนี้แล้วนะครับสำหรับเบนซินแล้วก็แก๊สโซฮอล์ยี่สิบ สตางค์ต่อลิตรนะครับขณะที่ดีเซลเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับราคาน้ำมันตั้งแต่เที่ยงคืนนี้เป็นต้นไปก็จะเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละฮะ และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะพุ่งหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ฉาสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ